กระซิบรักจากใครคนหนึ่งนะคะ ที่คุณกำลัง นึกถึงอยู่อ่ะมาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะกำลังอยากจะส่งสารอะไรมาหาคุณนะคะอลิซใช้ในตัวของ Whisper of Love เนาะเป็นเรื่องของความแบบกระซิบรักเบาๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นในตัวของข้อความที่เขาจะส่งมา ทีนี้ตอนนี้อลิซอยากให้คุณเนี่ยทำสมาธินิ่งๆนะคะหลับตาลงค่ะ นึกถึงหน้าของเขา ชื่อของเขาไว้ในใจนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะลืมตาขึ้นมาได้เลยนะคะ มาฟังสิ่งที่เขาอยากจะกระซิบมาหาคุณนะ ว้าว เขาอยากบอกว่านะคะ คุณคือแรงขับเคลื่อนของเขานะคะ คุณคือความหวัง คุณคือแรงบันดาลใจ คุณคือคนที่ทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเขารักตัวเองแบบไหน หรือรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไร มันไม่มีใครหรอกค่ะที่เราจะสามารถทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหนที่แบบว่าบางคนเนาะอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับใครก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับกับคนนี้นะคะเขาอยากบอกกับคุณว่าคุณทำให้เขาเป็นตัวเองอยู่เสมอ คุณทำให้เขาไม่ต้องแบบเกรงไม่ต้องแบบ แซงว่าจะต้องเป็นใครหรือต้องเป็นคนอื่นอะไรประมาณนี้มันเป็นแบบขอบคุณนะขอบคุณที่คุณคือแรงขับเคลื่อนหรือแรงบันดาลใจให้กับเขาแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจในตัวเขานะคะขออีกสักใบนะว่าเขาต้องการกระซิบอะไรบอกคุณ คุณคะ คุณได้ True Love นะคะ True Love เนี่ยมันเป็นความรักแท้นะคะ This love is one in a lifetime นะหรือว่า ความรักที่มันเป็นคำว่ารักแท้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราบ่อยๆในชีวิตเราหรอกค่ะแล้วก็ทุกคนตามหาคำว่ารักแท้ทุกคนตามหาว่าความแท้จริงในมุมของแบบความรักดีๆของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมแต่สำหรับเขาเขาอยากบอกว่าไม่ว่าเขาจะตามหาแบบไหนหรือว่ากำลังจะนิยามความว่ารักแท้แบบไหน แต่นั่นในใจของเขาตอนนี้ได้รับรู้แล้วว่าคุณคือรักแท้ของเขาคุณคือความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าความรักมันไร้เงื่อนไขยังไงความรักมันไม่จำเป็นต้องแบบครอบครองความรักไม่จำเป็นต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยึดติดกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยอลิต้องบอกว่าคุณคือทั้งแรงบันดาลใจและเป็นรักแท้ของเขา ขอใบสุดท้ายแล้วกันนะแบบมันฉ่ำอ่ะมันฉ่ำขออีกใบหนึ่งมันหวาน โอเคสำหรับใบสุดท้ายนะอลิสอยากบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขาอยากบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าความรักของเราจะเป็นไปในทิศทางไหนไม่ว่าความสัมพันธ์เราจะไปจบแบบไหน ฉันจะอยู่ข้างๆเธอเสมอตรงนี้อลิสต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะมาด้วยหลากหลายความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์บางคนอาจจะเป็นคู่กันแล้วอาจจะแบบแต่งงานกันแล้วกำลังนึกถึงสามีตัวเองกำลังนึกถึงคนที่แบบว่า ห่างไกลไปหรือว่าแบบเป็นคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็ตามเขายังอยู่ ในใจคุณนะเขายังอยู่เคียงข้างคุณนะแล้วก็ขอโทษที่ถ้าวันนี้ไม่ได้อยู่แบบ แบบกับคุณแบบจริงๆอะค่ะ แต่ข้างในของเขาหรือความเชื่อมโยงของคุณจิตวิญญาณของคุณได้เชื่อมโยงกันแล้ว ก็เป็น3ใบที่เป็นเสียงกระซิบรักข้อความจากเขานะคะ ในตอนนี้ที่คุณกำลังนึกถึงเนาะงั้นอลิก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังตามหารักแท้หรือว่ากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคนนี้กำลังรู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้ามันเป็น wording ดีๆ ข้อความดีๆ ก็น้อมรับคำทำนายตรงนี้ไว้นะคะ พิมพ์นะคะ แชร์นะคะ หรือว่าคุณอยากจะเขียนชื่อของเขา เพื่อบอกกล่าวว่าแบบเธอคือรักแท้ของฉัน คือคุณจะพิมพ์ก็ได้นะว่า คุณคือรักแท้ของฉันก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันและน้อมรับคำทำนายคำว่ารักแท้ของคุณนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็บ๊ายบาย